ขณะนี้เราอยู่ในเรือกำลังจะไป ท่องเกาะ คริสตัลไอซ์แลนด์ เป็นเรือคริสตัล ซีดาไอแลนด์ ธงสหรัฐ คนเขาเตรียมพร้อม North Carolina Ferry System เรือต้องวิ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไป เรือเร็วมากแต่เรือเป็นลำขนาดเล็ก นี่คือลักษณะรถที่เขามี รถพ่วงมีราคาเป็นล้านนะ ขนมาทั้งครอบครัวมาเที่ยวมาซัมเมอร์ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาหยุดพักของ นักเรียนในอเมริกา นะก็คือจะภาพรวมทั่วไปของภาคตะวัน ออกของอเมริกา แล้วกำลังออกจากฝั่งไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่ง